คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติลงพื้นที่บริเวณชุมชนเกาะทรายเพื่อดูผลกระทบจากการวางแนวป้องกันบิ๊กแบ็กหลังจากได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านว่าส่งผลกระทบกับการเข้าออกบ้านพร้อมกับร่วมรับฟังปัญหาจากชาวชุมชนเกาะทรายตลาดสายลมจอยและชาวชุมชนหัวฝายซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เทศบาลตำบลแม่สายค่ะโดยมีนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานก่อนที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะให้หน่วยงานและประชาชนได้แสดงความคิดเห็น ชาวชุมชนเกาะทรายบอกว่าที่ผ่านมาชาวบ้านได้ยินข่าวลือเรื่องการทุบตึกเพื่อเอาพื้นที่เอาไปสร้างแนวคันกั้นน้ำ ทำให้เกิดความกังวลเรื่องแนวทางการชดเชยว่าจะเป็นไปอย่างไรรวมทั้งชีวิตความเป็นอยู่หากต้องอพยพหลังจากนี้
เรารู้ว่ามันอีกใช้ใช้เวลาอีกนานอยู่ที่จะต้องเอ่อทำโครงการนี้ ซึ่งชาวบ้านโดยส่วนมากไม่ ยืนยันได้ว่าไม่คัดค้านค่ะ เพราะเราเข้าใจว่าน้ำท่วมครั้งหนึ่งมันเสียหายในวงกว้าง การที่จะเอาชาวบ้านออกไปโดยส่วนมากเนี่ยเขายินยอมที่จะออกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ทุกคนก็ยังกังวลว่า เราเป็นชาวบ้านที่อยู่โดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ รัฐ มีทางไหนที่จะช่วย ช่วยเขาได้เต็มที่ที่จะไปตั้งที่ใหม่หรือว่ายังไงได้เงี้ยค่ะนี่คือความกังวล
ด้านนายณัฐพลต้นแก้ววิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงรายเปิดเผยถึงแผนการศึกษาออกแบบสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมว่าตอนนี้ได้รับงบประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทจากคณะรัฐมนตรีให้ไปจ้างบริษัทที่ปรึกษาค่ะ โดยจะศึกษาแบ่งเป็นสองระบบด้วยกันคือระบบป้องกันน้ำหลากจากแม่น้ำสายไม่เข้าพื้นที่ตัวเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจ ระบบที่สองคือระบบการระบายน้ำในเมืองโดยจะเปิดการรับฟังความคิดเห็นอย่างน้อยสามครั้งหลังจากนั้นจะรวบรวมข้อเสนอจากประชาชนทั้งหมดเสนอคณะรัฐมนตรี ซึ่งหลังจากรับฟังข้อมูลโครงการย้ายชุมชนของกรมโยธาธิการและผังเมืองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุถึงข้อกังวลของประชาชนซึ่งอาจจะถูกเวนคืนที่ดินรวมถึงแผนรองรับและกระบวนการเยียวยาชดเชยหลังจากนี้
ซึ่งเขาจะต้องคุยกันชาวบ้านต้องรู้ว่าคุณจะจ่ายค่าหรือถอนสิ่งปลูกสร้างกี่บาทกี่สตางค์ใช่ไหมอันนี้ก็เรียกว่าคุยกันให้ลงตัวถ้าไม่พอใจราคาจะแบบไหนเขาถึงใช้เรียกชื่อว่าปลองดองวิธีปลองดองคุยกันเสร็จพอชาวบ้านรู้เขาจะได้ตัดสินใจว่าโอเคเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง ก็จะให้บริษัทที่ปรึกษาเนี่ยรับฟังข้อมูลทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย ได้นำเสนอไปยังรัฐบาลเพราะฉะนั้นกสมก็จะเอาข้อห่วงกังวลเหล่านี้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ทำหนังสือไปที่กรมโยธาธิการและผังเมืองรัฐบาลแล้วก็ทั้งจังหวัดเชียงราย
สำหรับแนวทางการแก้ปัญหาน้ำหลาก อุทกภัย โคลนและปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนในอำเภอแม่สายแบบยั่งยืน กรมโยธาธิการและผังเมืองได้ออกแบบแนวทางไว้ สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ จะเปิดรับฟังความคิดเห็นเพิ่มทางเลือกให้กับชาวบ้านซึ่งได้รับผลกระทบด้วย โดยตลอดแม่น้ำสายทางทิศเหนือ มีการก่อสร้างคันกั้นน้ำและดินโคลนระยะทาง สามจุดเก้าหก กิโลเมตร ปรับภูมิทัศน์ใน หก โซนด้วยกัน ต้องเวนคืนที่ดินทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่หรือถอนสิ่งปลูกสร้าง แปดร้อยสี่สิบสาม หลัง คาดว่าจะใช้งบประมาณโครงการ สามพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท โดยเป็นค่าก่อสร้าง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ค่าทดแทนและค่าชดเชย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท คาดว่าจะดำเนินการในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ใช้เวลาประมาณ ห้า ปีค่ะ